สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ ติวเข้มคณิตม สี่ เควิทเล่มหนึ่งทับสามเลเวลหนึ่งนะครับ เปิดมาหน้าไทย ไทย ไทย สิบหกครับ หน้าสิบหก อ่ะดูหน้าสิบหกนะครับ หน้าสิบหกคืออะไรครับดูนี่ครับ การหารพหุนามดีกรีสองนะครับ เมื่อดีกรีสองเนี่ยเศษจะเป็น a x บวก b เอาตัวนี้แก้หน่อยเมื่อตัวหารดีกรีสาม แก้หน่อยนะครับเศษจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c โอเคไหม นะครับ ทีนี้ มาดูโจทย์ข้อนี้ก่อน ข้อนี้ถ้าคิดตามหลักการนะ คิดตามหลัก ปกติอะนะครับ คืออะไรครับ ก็คือตัวตั้ง ตัวตั้ง นะครับเท่ากับ ผลหาร คูณตัวหาร บวกเศษ นะถ้าคิดตามหลักปกตินะ โดยเอาตัวหารเนี่ย มาแยก factor นะครับเหมือนเหมือนข้อที่แล้วไปเปิดดูนะครับเอาตัวหารมาแยก factor นะครับหลังจากนั้นก็ สมมุติค่า x ฮะให้ให้ภายในวงเล็บเป็นศูนย์ สมมุติค่า x ขึ้นมา นี่คือหลักการไปเปิดดูตามตามปกติเราจะทำกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวข้อนี้ก็จะทำตามหลักการที่ว่าก่อนนะก็คือ ตัวตั้ง x กำลังร้อยครับ บวก x กำลังสองครับ บวกหนึ่งครับ ผลหารผลหารไม่รู้ครับเขาเรียก คิว เอ็กซ์ ครับ ตัวหารตัวหารคือนี่ฮะ x กำลังสามลบหนึ่งซึ่งแยก factor ได้นะครับโดยใช้สูตร factor กำลังสามนะครับได้ x ลบหนึ่ง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกเศษครับ เศษคืออะไรครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นี่นี่คือเราคิดตามขั้นตอนเลยนะ นะครับอย่างที่เคยทำมาทุกข้อทุกข้อจะเป็นอย่างนี้หมดหลังจากนั้นก็สมมุติค่า x ครับ สมมุติ สมมุติ x เป็นหนึ่งฮะ สมมติ x เป็นหนึ่ง พอ x เป็นหนึ่งเนี่ย ลูกจะได้อะไร หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งได้สาม หนึ่งกำลังร้อยบวกหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งได้สาม ตรงนี้ x เป็นหนึ่งก็ได้ qx คูณศูนย์ หนึ่ง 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 คูณสาม บวกด้วย a บวก b บวก c เพราะ x เป็นหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้ก็หายเลย เพราะว่าพอ x เป็นหนึ่งก้อนนี้ก็เป็นศูนย์ นะครับเราก็จะเหลือ a บวก b บวก c ได้สาม ซึ่งมันมีปัญหาตรงที่ว่าอะไรครับ ตรงที่ว่าปกติตรงนี้ต้องแยกได้สามวงเล็บ เพื่ออะไร แยกสามวงเล็บเพื่อให้แทนค่าได้สามครั้งจะได้แก้สมการสามตัวแปรได้ ถ้าโดยปกติต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีกำลังสามก็ต้องแยกได้สามวงเล็บ แล้วเอาเอาแต่ละวงเล็บมาแทนค่า แล้วได้สามสมการแล้วแก้หา a b c พอได้ a b c จะรู้ว่าเศษคืออะไรแต่ข้อนี้ มีข้อเสียคือ ไปต่อไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะแยกแล้วได้แค่สองวงเล็บ แล้ววงเล็บเนี้ยรู้ว่า x เป็นหนึ่งแต่วงเล็บเนี้ย ทำอะไรต่อไม่ได้ มันวิธีที่เราเคยใช้ปกติมันเลยใช้ไม่ได้ครับมันตันครับ ตรงนี้หมายความว่า แก้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรพี่แป๊กเพราะว่ามีสมการเดียวสามตัวแปรแก้ไม่ได้ บางคนบอกพี่แป๊กไม่สมมุติค่า x ไปอีกล่ะสมมุติไม่ได้แล้วครับเพราะสองตัวนี้มันแยกไม่ได้แล้ว นึกออกใช่ไหมครับ มันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราแยกแยกได้หมดแล้วก็สมมุติทีละตัวทีละตัว นะครับไปเปิดดูนะในหน้าก่อน นะครับ แต่ข้อนี้พอทำไม่ได้ต้องไปอีกทางนึงครับคือต้องจัดรูปครับ จัดรูปฮะ จัดรูปยังไงดูพี่แป๊กครับ ตอนนี้เรามี x กำลังร้อย บวก x กำลังสอง บวกหนึ่ง แล้วหารด้วย x กำลังสาม ลบหนึ่ง ถามว่าหาแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ นะครับครูแป๊กก็เลยมองอย่างนี้ครับ มองว่า x กำลังร้อยเนี่ย ครูแป๊กใส่ลบ x เข้าไป เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรดูก่อน บวก x กำลังสองตามเดิม แล้วก็บวก x กลับเข้าไปตัวหนึ่ง เพื่อให้สองตัวนี้ตัดกันโจทย์จะได้เหมือนเดิมแล้วตามด้วยบวกหนึ่ง ของโจทย์ นะครับแล้วก็หารด้วย x กำลังสามลบหนึ่ง นะครับ แต่ครูแป๊กใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยใส่ไปเพื่ออะไรครับเพื่อเอาสองตัวแรกเนี่ยมาถอดตัวคูณร่วมครับ เอาสองตัวนี้มาถอดตัวคูณร่วมคือถอด x ออกมา จะได้ x กำลังเก้าเก้าลบหนึ่ง นะครับส่วนตัวข้างหลังเนี่ย x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเนี่ยครูแป๊กนับเป็นก้อนเดียวกัน แล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วย x กำลังสาม ลบหนึ่ง นะครับซึ่ง คู่นี้เนี่ย มันเป็น factor ในกลุ่มเดียวกัน คือใน factor ในกลุ่มกำลังสามลบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้จะหารกันลงฮะ คู่นี้จะหารลง นะครับแต่ฝั่งเนี้ย มันเป็น x กำลังสองมาหาร x กำลังสามแปลว่าอะไรแปลว่าข้างบนน้อยกว่าข้างล่างอ่ะกำลังน้อยกว่าเงี้ยมันหารไม่ได้แล้วครับ เพราะหารไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะมันน้อยกว่าตัวหารถ้าน้อยกว่าตัวหารก็คือเศษไงครับ ก็เลยตอบเลยครับว่าข้อนี้เศษคือ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง โอเคไหมครับ นี่ข้อนี้ยากหน่อยนะครับ ก็ไม่แปลกแล้วครับดูดูชื่อข้อสอบด้วยฮะว่าทำไมถึงยาก <laughs> นะครับ โอเคเนาะ อ่าอันนี้ก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับการหาเศษนะครับแต่ใช้วิธีธรรมดาไม่ได้ อ่านะครับ ต่อไป หน้าสิบเจ็ดครับ หน้าสิบเจ็ดคืออะไรครับ พี เอ็กซ์ หาร x ลบหนึ่งเหลือเศษสาม ตัวนี้แปลเป็นภาษาคนว่าอะไรรู้ไหม ถ้าลบหนึ่งก็ต้องก็ต้องแปลว่าแทนด้วยอะไรแทนด้วยหนึ่ง ถ้าลบหนึ่งแปลว่าให้แทนด้วยหนึ่งเหลือเศษสามแปลว่าแทนค่าแล้วต้องได้สาม พี เอ็กซ์ หาร x ลบสามเหลือเศษห้าแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าแทนด้วยสาม ต้องเหลือเศษห้า แทนด้วยสามต้องได้ออกมาเป็นห้า โจทย์บอกว่าเศษเนี่ยคือ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ เอ เอ็กซ์ บวก บี นี่คือเศษ นะครับ เขาถามว่า พี เอ็กซ์ หารด้วย x ลบหนึ่งกับ x ลบสามแล้ว สาม เอ มี สอง บี เท่าไหร่อ๋ออย่างนี้โจทย์บอกว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยนะ ไอตัวประโยคนี้ทั้งประโยคนี้ครับ ไอตัว พี เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเอามาหารด้วย x ลบหนึ่ง กับ x ลบสามเนี่ย มันจะได้ผลหาร ออกมาซึ่งเราไม่รู้ว่าผลหารมีค่าเท่าไหร่ แต่รู้ว่าผลหารที่ได้ออกมาเนี่ย จะเหลือเศษ ax บวก b ด้วย ผลหารบวกเศษ นะครับเศษก็คือ ax บวก b อ่า นะครับ ทีนี้ลูกจำการตั้งสมการได้ไหม การตั้งสมการว่าไงนะ ตัวตั้ง จำประโยคนี้ได้ไหมตัวตั้ง เท่ากับ ผลหาร คูณตัวหาร นะครับ แล้วก็บวกเศษ นี่จำประโยคนี้ได้ไหม ประโยคนี้คือสำคัญมากในการคิดเรื่องทฤษฎีเศษเนี่ยครับ นะครับ ตัวตั้งคืออะไรพี่แป๊ก ตัวตั้งคือตัวนี้ครับ พี เอ็กซ์ ซึ่งไม่รู้คืออะไรก็เขียนเป็น พี เอ็กซ์ ไว้ก่อน ผลหารคืออะไรครับพี่แป๊ก ไม่รู้ครับ ภาษาอังกฤษให้เรียก คิว เอ็กซ์ ตัวหารคืออะไรพี่แป๊ก เผอิญเขาบอกมาแล้วครับ หาร x ลบหนึ่งกับ x ลบสาม บวกเศษ เศษคืออะไรพี่แป๊ก เขาบอกมาแล้วครับ ax บวก b คำถามคือพี่แป๊กจะหา ab ไงวะ อ้าว ก็ข้อมูลที่เขาบอกมาไง จากข้อมูลที่เขาบอกมาไง ข้อมูลเขาบอกว่าไงจำได้ไหม ที่เรายังไม่ได้ใช้เลย พี หนึ่ง เท่ากับสาม ตรงนี้แปลว่าอะไร ถ้าตีความแปลว่าอะไร แทน x ด้วยหนึ่ง ต้องได้ค่าออกมาเป็นสามครับ ตรงนี้ตีความได้ว่าถ้า ถ้าแทน x ด้วยหนึ่ง ถ้าแทน x ด้วยหนึ่ง จะได้ ผลลัพธ์ เท่ากับสาม นี่คือคำว่า พี หนึ่ง เท่ากับสาม เอามาแปลเป็นภาษาคนนะครับ เอาทำตามสิครับ แทน x ด้วยหนึ่ง ก็เราแทนแทนในนี้นะนี่ คิว หนึ่ง ซึ่งไม่รู้มีค่าอะไรไม่รู้ คูณด้วยหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบสาม เหลือลบสอง บวก หนึ่งคูณ a บวก b แล้วต้องออกมาเป็นสาม นี่คือคำว่า พี หนึ่ง เท่ากับสาม จะได้อันนี้ออกมา นะครับ ท่อนนี้ตัดเลยครับ เพราะมันเป็นศูนย์ นั้นจะได้สมการชื่อว่า หนึ่ง เอ บวก b เท่ากับสาม ตั้งเป็นสมการที่หนึ่ง นี่คือจากคำว่า พี หนึ่ง เท่ากับสาม นะครับ ต่อไปครับ จากข้อมูล นะครับ พี สาม เท่ากับห้า แปลว่าอะไร แทน x ด้วยห้า เฮ้ย โทษที พี สาม เท่ากับห้า ก็คือแทน x ด้วยสาม ถ้าแทน x ด้วยสาม ผลลัพธ์ต้องเท่ากับห้า ครับ จะได้ผลลัพธ์เนี่ยห้า นะครับ แทนค่าลงไปครับ แทนค่าลงไป คิว สาม คูณด้วย สามลบหนึ่งเหลือสอง สามลบสามได้ศูนย์ สามคูณ a ได้ สาม เอ บวก b เท่ากับห้า นี่สมการที่สอง อ่ะอย่างนี้เสร็จโจรเลยครับ สองสมการสองตัวแปรเอามาลบกันครับ เอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง นะครับ สาม เอ ลบ a เหลือ สอง เอ b ลบ b หมด ห้าลบสามเหลือสอง ได้ a เป็นหนึ่งครับ ได้ a เป็นหนึ่ง นะครับ เอา a เท่ากับหนึ่งกลับไปแทนค่าครับ เอา a เท่ากับหนึ่งกลับไปแทนค่า แทนในสมการที่หนึ่ง นะครับ จะได้ b เท่ากับ เท่าไหร่ แทนค่าที่ หนึ่ง บวก b ได้สาม ได้ b เป็นสองครับ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า สาม เอ บวก สอง บี มีค่าเท่าไหร่ สาม เอ ก็คือสามคูณหนึ่งได้สาม สอง บี คือสองคูณสองได้สี่ บวกกันตอบเจ็ดครับ นะครับ นี่ในหน้าที่ สิบเจ็ดครับ ในหน้าที่สิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ สิบสี่ นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นครูแป๊กฝากการบ้านหนึ่งข้อในหน้าที่สิบแปดนะครับ เปิดมาหน้าที่สิบแปดหน่อย นะครับ หน้าที่สิบแปดนี้ครูแป๊กใบ้ให้อย่างนี้ เขาบอกว่า x ลบหนึ่งกับ x บวกหนึ่งเป็นตัวประกอบ คำว่าเป็นตัวประกอบเนี่ย แปลเป็นไทยก็คือหารลง หารลงแปลว่าเศษศูนย์ครับ หารลงแปลว่าเศษศูนย์ แปลว่าข้อนี้เนี่ย x ลบหนึ่งก็คือแทนด้วยหนึ่ง จะได้ศูนย์ ที่ได้ศูนย์เพราะว่าหารลง หารลงก็เป็นตัวประกอบ บวกหนึ่งแปลว่าแทนด้วยลบหนึ่ง เป็นตัวประกอบก็ต้องได้ศูนย์ นะครับ เอาละ เศษจากการหา x ด้วยพวกนี้คืออะไร อ่ะ ประเด็นก็คือลูกต้องหยิบตัวนี้มาก่อน เนี่ย แล้วมาใช้ มา มาใช้คำว่า พี หนึ่งเท่ากับศูนย์ก่อน แปลว่าแทน x ด้วยหนึ่ง ต้องมีค่าออกมาเป็นศูนย์ เนี่ยคำว่า พี หนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ย เนี่ยเอาคำนี้มาใช้ก่อน นี่ ก็คือแทน x ด้วยหนึ่งต้องออกมาเป็นศูนย์ แทน x ด้วยหนึ่ง นะครับแทน x ด้วยหนึ่ง จะได้จะได้ค่าออกมาเป็นศูนย์ นี่ขอเขียนภาษาง่ายๆนะจะได้ออกมาเท่ากับศูนย์ ก็แทนค่าลงไป ในตำแหน่ง x แล้วจับเท่ากับศูนย์ได้มาหนึ่งสมการต่อไปก็แทน x ลบหนึ่งแล้วก็แก้สมการหา ab ออกมา พอได้ ab ออกมาก็ไปคิดต่อนะครับเขาถามอะไรก็ไปอ่านโจทย์ดู โอเคไหมนะครับลองดูนะลองดูได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องติดต่อมาถามมั่งมาหาบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะครูแป๊กเนี่ยไม่ได้สอนแบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูแป๊กสอนออนไลน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเปิดหน้าให้ลูกได้เดินแล้วก็ต้องมาทำมาเจอกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีเขียนว่าจบคลิปหกครับจบคลิปหก อ่าจบคลิปหกครับเขียนด้านล่างแล้วกันเนาะจบคลิปหก จบคลิปหกครับสวัสดี